อ่าวันนี้ของพี่ติ๊กนะเดี๋ยวเขียนเวลาก่อนนะ อ่าหนึ่งสี่จุดสองหนึ่งอ่ะ ของพี่ติ๊กเนี่ยนะครับก็ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่อาจารย์ลืมนะวันนี้เอามาทำคิวให้ก่อนนะ หลักโฉลกจักรพรรดิของอาจารย์ก็คือจะต้องผูกดวง ใครอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ให้นะครับ ให้ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะ แล้วก็เบอร์โทรมาเลย นะเพราะต้องผูกลัคนานะ อ้าวของพี่ติ๊กเนี่ยนะ เกิดวันพุธ เลขที่ห้ามใช้ก่อนเลยห้ามใช้ตลอดชีวิตนะครับก็คือหนึ่ง สาม เจ็ดและเก้านะ หนึ่ง สาม เจ็ดและเก้านะห้ามใช้ตลอดชีวิตนะพี่ติ๊กจำเอาไว้ นะพอเห็นก็โอ้โห เบอร์โทรศัพท์มาก็เลขเก้าตึมเลยนะอ่ะเอาเบอร์แรกก่อนนะเบอร์แรกว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ อันนี้อันนี้เขามีแบบส่งส่วนตัวด้วยนะเอออ่ะเดี๋ยวดูซิ คือสิ่งที่เห็นเนี่ย ศูนย์เก้าศูนย์มาก่อนเนี่ยนะมีเลขเก้าโผล่มาในสามตำแหน่งแรกอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ละนะสามตำแหน่งแรกเนี่ยเป็นพลังบวกและพลังลบนะพลังบวกก็คือจะดึงเข้าสู่ตัวตนสอง สองตำแหน่งถัดมาเป็นตัวตนนะครับ ตัวตนก็ดันมีเลขหนึ่งอีกห้าหนึ่งนะตัวตนมีห้าหนึ่งเข้ามานะแล้วคลังตำแหน่งคลังมีเก้าศูนย์สี่อันนี้ก็ไม่เหมาะเหมือนกันนะเพราะมีเลขเก้าแล้วตำแหน่งสุดท้ายผู้สนับสนุนนะมีเลขสามนะไม่เหมาะเลยนะเบอร์เบอร์แรกนี้ถือว่าไม่ ใช้ไม่ได้เลยนะครับเบอร์นี้ นะมันดันมีเลขต้องห้ามในในทุกตำแหน่งสำคัญนะทุกตำแหน่งสำคัญนะในหลักโฉลกจักรพรรดิเนี่ยสามตำแหน่งแรกก็คือพลังบวกและลบของธรรมชาติที่จะดึงดูดเข้าสู่ตัวเรานะพอมีเก้าศูนย์เข้าไปปั๊บเนี่ยอันนี้มันกลายเป็นพลังลบนะพลังลบมันก็ทำให้เหนื่อยนะเหนื่อยและหนึ่งและไม่มีตัวช่วยตำแหน่งท้ายนะมีเลขสามเป็นกาลากินีปั๊บเนี่ยตัวช่วยไม่มีนะไปขอใครช่วยก็ลำบากนะไปขอใครช่วยก็มักไม่มีคนช่วยนะต้องดิ้นรนเองจะทำอะไรลำบากหน่อยนะครับตำแหน่งตัวตนมีห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันทำให้เสียเรื่องสุขภาพนะ อันเนี้ยมันจะทำให้เสียเรื่อง เรื่องอ่าสุขภาพนะปวดหัวไมเกรนมีความเครียดนะเป็นโรคเกี่ยวข้องกับระบบเลือดระบบโลหิตระบบน้ำเหลืองระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายนะตรงนี้ก็ไม่เหมาะนะเอออันนี้ไม่เหมาะนะครับฉะนั้นตำแหน่งพวกนี้มันมีความสำคัญเลยนะ เออ แล้วก็การหาทรัพย์นะตำแหน่งปรารถนาเก้าศูนย์สี่เนี่ยดันมีเลขเก้าเข้าไปอีกนะเออถ้าศูนย์สี่สี่ศูนย์อย่างเดียวพอได้นะแต่พอมีเลขเก้าเข้าไปปุ๊บมันทำลาย พอทำลายปุ๊บเนี่ยการหาทรัพย์จะเป็นไปด้วยความเหนื่อยยากนะเสียสละให้ผู้อื่นแต่ทีคนอื่นไม่ให้ไม่ทำให้เราบ้างแต่เรามักจะทำให้ผู้อื่นนะทำทำทำแล้วก็แบกภาระหนักนะเหนื่อยนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะ เออมันก็จะทำให้การหาเงินจะเป็นอะไรที่เหนื่อยอะนะเหนื่อยยากกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่นี่หืดขึ้นคอแล้วกันนะเออ นะ อ้าวพี่ติ๊กฟังอยู่ไหมเนี่ยไลน์บอกอาจารย์ด้วยนะเดี๋ยวให้น้องอุ้มถามสิว่าเป็นยังไงมั่งเออเออ นะเอาเบอร์ที่สองนะ เก้าศูนย์สี่อยู่ตำแหน่งแรกอีกเหมือนกันนะ คือมีเลขเก้ามาอีกนะใช้ไม่ได้นะเนี่ยบางคนนะไปบอกว่าโอ้โหเลขเก้าเป็นเลขมงคลเลขเก้าคือเก้าหน้านู่นนี่นั่นแต่ถ้าผูกดวงชะตาแล้วจะรู้มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะมันมันต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่า กำลังของดวงชะตาเนี่ยมีความสำคัญมากนะเนื่องจากตัวอาจารย์เองเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเนี่ยอาจารย์จะยกตัวอย่างอาจารย์เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดละนะอาจารย์ชื่อกฤษณะนะกฤษณะเป็นชื่อองค์มหาเทพของฮินดู ถ้ากำลังดวงชะตาไม่ถึงใช้ไม่ได้เนี่ยใช้ไม่ได้อันนี้เลขเก้าใช้ไม่ได้นะครับ ในเบอร์ที่สองตำแหน่งพลังบวกลบนะมีเก้าศูนย์สี่เข้าไปนะเนี่ยอันนี้ก็เสียหายนะเป็นพลังลบเหมือนกันก็ทำให้เหนื่อยแบกภาระนะพอตำแหน่งตัวตนมีเก้าสองอันนี้จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยทั้งสองเบอร์เลยนะทั้งสองเบอร์จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพระบบไหลเวียนโลหิตระบบน้ำเหลืองระบบเลือด ระบบฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยนะมีปัญหาไม่ดีนะแต่เบอร์ที่สองนี้ตำแหน่งคลังใช้ได้นะตำแหน่งคลังใช้ได้แต่พลังบวกลบเนี่ยมันกลายเป็นพลังลบมันก็ไม่ไม่ช่วยอะไรนะพอตำแหน่งผู้สนับสนุนหกหกนะหกหกก็ ถือว่า พอได้นะเบอร์สองพอได้แต่ต้นทางอ่ะมันเหมือนเป็นตัวคูณถ้าต้นทางเป็นพลังลบซะแล้วก็ทั้งเบอร์ก็ต้องทิ้งนะไม่เหมาะนะอันนี้ไม่เหมาะนะ เออไม่เหมาะไม่เหมาะ พี่ติ๊กควรจะเปลี่ยนนะ เออ โอ้โหนี่น้องอุ้มส่งมาให้ทันที <laughs> น้องอุ้มถามตรงไหมคะ พี่ติ๊กบอกแบกภาระสุดยอดค่ะ <laughs> เอาตรงใช่ไหมคะตรงมากค่ะ <laughs> เอานี่นะเอาพี่ติ๊กก็ต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวอาจารย์ออกแบบให้ พอออกแบบให้แล้วนะออกแบบให้แล้วเนี่ย จะมีฤกษ์นะมีฤกษ์นะฤกษ์วันเปิดใช้ แล้วก็มีฤกษ์วันที่ต้องทำพิธีนะจะมีพิธีกรรมขั้นต้นในการอธิษฐานจิตเปลี่ยนนะมันเป็นขั้นตอนอย่างนี้นะเป็นการอธิษฐานจิตเปลี่ยนนะอันนี้ก็ของพี่ติ๊กเรียบร้อยนะเดี๋ยวอีกสักวันสองวันน่าจะเสร็จมั้งของพี่ติ๊กนะแล้วก็ไปเปิดใช้แล้วก่อนก่อนที่จะใช้งานนะมันมีขั้นตอนเดี๋ยวน้องอุ้มเขาส่งให้มันต้องสวดก่อนนะมีจุดธูปแล้วก็สวดสวดเสร็จแล้วเราโทรออกนะโทรออกหนึ่งหนึ่งเบอร์นะอ่าเป็นเป็นขั้นตอน อ่าสำเร็จลุล่วงนะในการเปิดเบอร์ใช้นะฉะนั้น การวิเคราะห์ด้วยศาสตร์จักรพรรดิเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นการผูกดวง ผูกลัคนาเราเนี่ยว่ามันมีกำลังเหมาะสมแค่ไหน นะแล้วพี่ติ๊กให้ส่งวัตถุประสงค์มาด้วยนะปรารถนาสิ่งใดนะมันอาจารย์จะวางตำแหน่งให้ให้มันเหมาะสมที่สุดนะเพื่อให้ใช้งานได้ถูกต้องนะแล้วก็ดึงดูดความสำเร็จเป็นความมงคลให้กับตัวเองนะเออ ท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็แนะนำ คัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับเรียกว่าเป็นคัมภีร์ที่อาจารย์จัดทำขึ้นนะสำหรับสายดูดวงสายมูโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งในคัมภีร์นี้จะให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์นะครับที่สำคัญมากๆว่าเราจะเสริมดวงตัวเองยังไงจะทำอะไรสิ่งใดต้องทำตลอดชีวิตอย่างนี้นะจะบอกไว้เลยนะเช่นยกตัวอย่างนะคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระเนี่ยต้องมีพระปางลำพึงพระปางไสยญาตินะบูชาเทพเจ้าจีนก็ไฉสิงเอี้ยะพระสังฆจายนะครับหรือบูชาเทพฮินดูต้องบูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างเงี้ยนี่คือการบูชาให้ตรงสายนะครับสำหรับเสริมดวงตลอดปีเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และใช้ได้ตลอดไปด้วยเพราะว่าเป็นความรู้ทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับในคัมภีร์นี้เนี่ยก็ยังมีวิธีบูชาพ่อแก่เคยได้ยินไหมบูชาพ่อแก่เสริมดวงจะจะทำให้ค้าขายดีทำให้เจริญรุ่งเรืองนะครับรวมถึงความรู้เรื่องฤกษ์มงคลต่างๆและมีฤกษ์ให้ทุกเดือนเลยนะฤกษ์เข้าบ้านนะเอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทเลิกไปสมัครงานเลิกแต่งงานฤกษ์ออกรถพวกนี้มีให้ทั้งหมดพร้อมกับพยากรณ์ดวงนะครับทุกๆสองเดือนตลอดทั้งปีนะอันนี้ก็เป็นคัมภีร์เสริมดวงนะให้ทุกลัคนาราศีนะแล้วก็ยังมี เลขมงคลนะให้ใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับอันนี้ใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สั่งกันได้นะครับอีกเล่มหนึ่งก็เป็นบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันเนี้ยสืบชะตาใหญ่ด้วยอาจารย์สวดกันมาหนึ่งปีเต็มแล้วนะสวดกันมาทุกวันพระและก็สวดกันทุกวันเลยนะหัวใจสำคัญของเล่มนี้ก็คือ บทสวดขอขมากรรมขออาโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมมีพิธีต่างๆพิธีเทวตาพีพิธีลาพุทธภูมิพิธีเบิกบุญให้เอามาใช้แก้ปัญหาของเราณปัจจุบันนะอันเนี้ยมีบทสวดมีเสียงให้สแกนสวดด้วยนะมี คิว อาร์ Code ใครสวดไม่เป็นนะครับมี คิว อาร์ Code ให้สแกนฟังเสียงสวดและสวดตามนะอันเนี้ยสองเล่มนี้ดีมากๆนะอาจารย์ก็แนะนำเอาไว้ใครจะนำไปเป็นของขวัญที่ทรงคุณค่าก็ได้นะสามารถที่จะสั่งได้นะที่เบอร์และสิ่งที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับอาจารย์ก็แนะนำนะใครสำหรับที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สั่งคัมภีร์สองเล่มนี้นะไปใช้กันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะก็อย่าลืม ติดตามช่องทางโซเชียลต่างๆของอาจารย์นะครับทั้งแฟนเพจ Facebook นะ ชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมก็จะมีข้อมูลทุกอย่างนะครับมีทั้งตำรา มีทั้งความรู้อะไรต่างๆนะก็ไปดู ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับใครที่สนใจอะไรก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ